สองคนตายายคุณยาย มะพร้าวอร่อยอร่อยเพราะเอาไปกินประจำยกให้เป็นคนเสีย นี่เพิ่งอยู่ต้นนี้ กรอบก็มี ลูกจิบๆมันก็มีนะคะ ว่ามากรอบก็มี เออปกติมันได้ทุกขนาดเนาะ ฮะ
โอ้สวย
อ๋อบ้านเดิมเขาอยู่บางลำพูจ้ะ
ลูกสวยนะ
อืมคนรวย
อืม
เออเขามาซื้อที่นานแล้วสมัยก่อนเขาซื้อเพชร
คนกรุงเทพ สองพัน
นี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โห
นานแล้วยี่สิบปีอะค่ะ
ยี่สิบปีแล้วอ๋อ
เอาเอาเม็ดไปเพาะนะคะ แล้วก็ถ้ารักษาบำรุงดีๆ มันก็เร็ว มันก็ไม่นานหรอกนี่มันเราปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
ครับแล้วพันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
กระดกเลยค่ะ
พันธุ์มาจากไหนครับ
ค่ะ จากกรุงเทพนะคะ
อ๋อกรุงเทพ
พัน
เดินไม่ดีนะเดี๋ยวทิ้งนะ
อืม
หมดรุ่นแล้ว เสียดายมันมา มันมันจะวาย
แล้ว
หายากนะคะ ผลไม้แบบเนี้ย
หายาก
อืมเป็นเป็นผลไม้โบราณใช่ไหม
โบราณค่ะ
โบราณนะ
หายากจังเลย
หายากหายาก
เออต้องเอาเล็บนั้นไปเพาะ
เนี่ยค่ะ
ผมไปดูในตลาดก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่ไม่มีค่ะน้ำ
ไม่มีขายหรอก
แล้วนี่ที่เรา
นะคะ
ในตลาด
ล่น
เนี่ยปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำเลยโอ้โหถ้ามัน
อืม
อ๋อ
มีนะมันจะเต็มที่ดูแค่เนี้ย
อืมนั่นนี่รดกอยู่นะนะ
ลูกเล็กๆเยอะเลย
เขาเรียกเพาะ
อืม
เป็นทางที่ดีถ้าคนคนรู้จักนะคะ
ให้เรียกเพาะให้
มะพูดเนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม มีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับประโยชน์ยังไงบ้างครับ
นี่มีถ้าหยุดกินกาแฟข้าว
คือมันเป็นยาระบายแล้วก็มันมีวิตามินซี
ท้องจะไม่ ท้อง
วิตามินซี
ค่ะมันมีรส
อ๋อ
สองสามวัน
เปรี้ยว
ครับอืม
ค่ะ
กาแฟ
เปรี้ยวหวาน
อันนี้ของ
เปรี้ยวหวานใช่ครับ
ตรงสมัยก่อนลูกเขาไม่ที่
โตโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลย
อืม อืม นี่ครับมะพูดนะครับ
จ้ะไว้เมื่อเช้าแกอันนี้บิวมันทำ
แล้วแล้วมีคนปลูกไหมแบบนี้
ปลูกไม้กับกับช่างอ่ะ ถ้ากระทั่งมันจะแกะลำบาก เออนั่นแหละเจ๊กินแล้วก็คว้านอย่างนั้นแหละแล้วก็เอาเม็ดไปปลูกไปเพาะ
อืม
นี่ก็เขาเพาะไว้แล้วเพาะกำลังให้
เผาขายอยู่
อบต
อาชีพนี้เลิกแล้วมันเหนื่อย เพราะไม่มีคนขึ้น อันนี้
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
เปรี้ยวๆหวาน
กินแล้วเป็นยาระบาย สมัยก่อนลูกประมาณสี่ห้าขีดค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ลูกน้อย
อืม
สมัยก่อนลูกสี่ห้าขีด
เหรอ
ตอนเป็นนักเรียนนะคะ
ใหญ่กว่านี้เหรอ
อ๋อ
ใหญ่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ลูกครึ่งโลยังมีนะคะค่ะหวานค่ะ
อ๋อ หวานใช่ไหม
หวานค่ะ
หวานอมเปรี้ยวอมเปรี้ยว
อมเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานค่ะอร่อยมากเลยค่ะอมเปรี้ยว
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยนะรสชาติเป็นไง ฮะ
อมเปรี้ยวอมหวานบอกสิ
อมเปรี้ยวอมหวาน
เป็นลูกหวาน
อร่อย
แต่เนื้อเยอะอร่อย
เออ
อืม แปลกนะเป็น
กินแล้วเป็นยาระบายกินแล้วขี้
เออเป็นเออยาระบายคนพวกท้องผูกก็กินดี
อืม เป็นผลไม้โบโบราณนะนะ
เออโบราณ
อืม